คลิปนี้ทั้งโลกยิ้ม เมื่อฝรั่งเจอมารยาทแบบไทยบนรถไฟฟ้า สวัสดีค่ะคุณผู้ชม วันนี้มีคลิปเล็กๆ คลิปหนึ่งจาก TikTok ที่ดูเหมือนจะกลายเป็นไวรัลเบาๆ ในโลกออนไลน์ เพราะมันไม่ได้มีอะไรหวือหวาเลยค่ะ แต่กลับอบอุ่นและน่าคิดอย่างไม่น่าเชื่อ คลิปนี้มาจากผู้ใช้ TikTok ชื่อว่า Smileland สิบสอง เป็นชาวต่างชาติที่มาอาศัยอยู่ในประเทศไทยค่ะ วันหนึ่ง เขายืนอยู่บนรถไฟฟ้า บี ที เอส เหมือนกับคนทั่วไป และระหว่างนั้นเขาก็หันกล้องไปถ่ายที่นั่งพิเศษ ซึ่งเราคนไทยคงรู้จักกันดี ที่นั่งที่แตกต่างจากที่อื่น ที่สื่อเป็นว่า ที่นั่งสำรองสำหรับพระสงฆ์ผู้สูงอายุ เด็ก ผู้พิการ และสตรีมีครรภ์ สิ่งที่ทำให้คลิปนี้ดังไม่ใช่ภาพค่ะ แต่คือข้อความที่เขาเขียนแปะไว้บนวิดีโอค่ะ If you're healthy and sit here, Thailand will teach you with eyes, not words หรือแปลว่า ถ้าคุณสุขภาพดี แต่ดันมานั่งตรงนี้ ประเทศไทยจะสอนคุณด้วยสายตา ไม่ใช่ด้วยคำพูด พร้อมแคปชั่นที่เขียนไว้ข้างล่างว่า If you are fine, don't ever sit here by mistake in Thailand หรือแปลว่า ถ้าคุณยังสบายดี อย่าเผลอมานั่งตรงนี้ในไทยเชียวนะ เรียกได้ว่าเข้าใจคนไทยสุดๆเลยค่ะ เพราะใครที่เคยนั่งรถไฟฟ้าในกรุงเทพ จะรู้เลยว่า แม้นไม่มีป้ายห้าม ไม่มีเสียงเตือน แต่สายตาของผู้โดยสารรอบข้างเนี่ย สามารถพูดได้ดังยิ่งกว่าลำโพงประกาศเสียอีก ไม่ต้องดราม่า ไม่ต้องพูดอะไร แต่คนที่นั่งผิดที่มักจะรู้ตัวเองได้ในไม่กี่วินาที เพราะแรงกดดันจากสายตาแห่งความเข้าใจในมารยาทสังคมนี่แหละค่ะ สิ่งนี้คือหนึ่งในวัฒนธรรมความเกรงใจที่ฝังอยู่ในใจของคนไทย เราถูกสอนให้รู้จักเห็นแก่คนอื่นก่อน ให้ลุกให้คนที่ควรได้ก่อน และที่สำคัญไม่จำเป็นต้องใช้คำพูดแรงๆ เพื่อให้คนเข้าใจ เพราะมารยาทแบบไทยคือการสื่อสารอย่างอ่อนโยน แต่เติมไปด้วยพลังค่ะ หลายคนในคอมเมนต์ TikTok ต่างก็แสดงความคิดเห็นในเชิงชื่นชมค่ะ มีชาวต่างชาติบางคนบอกว่า ฉันอยู่ที่นี่มา สาม เดือนแล้ว ตอนแรกไม่เข้าใจ แต่ตอนนี้รู้เลยว่า สายตาคนไทยคือสิ่งที่นุ่มนวลที่สุด แต่ชัดที่สุดในโลก อีกคนหนึ่งเขียนว่า ที่ประเทศของฉันต้องมีป้ายเตือน หรือเจ้าหน้าที่คอยบอก แต่ที่ไทยทุกคนเข้าใจด้วยใจ และยังมีอีกหลายคอมเมนต์จากคนไทยเองที่บอกว่า ขอบคุณที่เข้าใจนะคะ ประเทศเราพูดน้อยแต่ใจใหญ่ค่ะ
มันน่ารักมากเลยค่ะ ที่วัฒนธรรมเล็กๆ แบบนี้ กลายเป็นสิ่งที่ต่างชาติมองเห็น และรู้สึกประทับใจ ที่นั่งพิเศษบนรถไฟฟ้าไม่ได้เป็นแค่กฎ แต่มันคือการให้เกียรติ เป็นสัญลักษณ์เล็กๆ ของความเอื้อเฟื้อในสังคมไทย เพราะคนไทยเชื่อว่า แม้นเราจะเหนื่อยแค่ไหน ถ้าเรายังยืนได้ เรายังแข็งแรง เราก็ควรให้ที่กับคนที่ต้องการมันมากกว่าเรา คลิปของคุณสไมแลนด์สิบสองเลยกลายเป็นอีกหนึ่งมุมมองน่ารักน่ารัก ที่ทำให้เราหันกลับมามองตัวเองว่า สิ่งที่เราทำจนชินในแต่ละวัน มันคือวัฒนธรรมอันสวยงามที่คนต่างชาติยังรู้สึกได้ เรามาฟังความคิดเห็นของชาวต่างชาติที่มีความคิดเห็นต่อคลิปนี้กันดีกว่าค่ะ
คุณลีโอราเวนเซลได้กล่าวว่า ฉันชอบประโยคนี้มากเลยค่ะ สอนด้วยสายตาไม่ใช่คำพูด มันคือบทเรียนเรื่องมารยาทที่อ่อนโยนมาก คนไทยมีวิธีสื่อสารที่ละเอียดอ่อน โดยไม่ทำให้ใครรู้สึกอับอาย นี่คือวัฒนธรรมที่งดงามจริงๆ คุณเคนจิโร่มัตสึได้กล่าวว่า ตอนผมไปเที่ยวกรุงเทพครั้งแรก ผมก็เกือบจะนั่งที่นั่งแบบนี้เหมือนกัน แต่พอเห็นทุกคนมองผมพร้อมกัน ผมรีบลุกเลยครับ ตั้งแต่นั้นมา ผมเข้าใจเลยว่า คนไทยให้เกียรติกันด้วยใจจริงๆ คุณอลินาโรสตอฟได้กล่าวว่า ที่ประเทศฉัน ถ้าใครนั่งที่นั่งพิเศษ คนอื่นจะพูดเสียงดังใส่ทันที แต่ที่ไทยไม่มีเสียง ไม่มีคำด่า แต่มีพลังของสายตาที่สุภาพที่สุดในโลก ฉันว่ามันคือความงามของวัฒนธรรมแบบเอเชียที่ควรรักษาไว้ คุณโอมานาเดียได้กล่าวว่า ผมว่าคนไทยเข้าใจความเงียบดีกว่าหลายประเทศเลยครับ พวกเขาใช้ความเงียบสอนด้วยเมตตา ไม่ใช่เพื่อกดดัน ผมชอบวิธีนี้มาก เพราะมันเต็มไปด้วยความเคารพและความสงบในเวลาเดียวกัน คุณฮานาเอะคุโรกิได้กล่าวว่า ฉันชอบความละเอียดของวัฒนธรรมไทยค่ะ ที่นั่งแค่ไม่กี่ที่ แต่กลับสะท้อนความมีน้ำใจและความเอื้อเฟื้อ คนไทยมีความอ่อนโยนที่รู้สึกได้ แม้ไม่ได้พูดอะไรเลย คุณเทโอมาซอนได้กล่าวว่า ฉันดูคลิปนี้ และรู้สึกเหมือนได้เรียนบทเรียนเรื่องการเคารพผู้อื่นอีกครั้ง โลกทุกวันนี้พูดกันเยอะเกินไป แต่คนไทยกลับใช้การกระทำและสายตาแทนคำพูด ฉันรักแนวคิดนี้จริงๆ คุณมินเกวียนได้กล่าวว่า ผมเคยเห็นนักท่องเที่ยวต่างชาติบางคนเผลอนั่งที่นั่งแบบนี้ แล้วคนไทยก็ไม่ได้พูดอะไรเลย แค่ยิ้มเบาๆและมอง ผมว่ามันไม่ใช่การตัดสิน แต่มันคือการบอกอย่างสุภาพมากๆ คุณโซเฟียคาเรลินได้กล่าวว่า สิ่งที่ฉันชอบในคลิปนี้ คือมันไม่ได้พูดถึงกฎ แต่มันพูดถึงหัวใจของสังคมไทย ฉันว่า โลกเราต้องการสิ่งนี้มากขึ้น ความอ่อนโยนที่ทำให้คนอยากทำดี ไม่ใช่ความกลัวบทลงโทษ
คุณชิมามุระได้กล่าวว่า ในญี่ปุ่นเราก็มีที่นั่งพิเศษเหมือนกัน แต่ที่ไทยมีความอบอุ่นต่างออกไป มันไม่ใช่แค่เรื่องระเบียบ แต่เป็นความรู้สึกที่คนรอบข้างมีต่อกันจริงๆ ผมรู้สึกเหมือนเห็นความรักในรูปแบบที่เรียบง่ายที่สุด คุณมาเรียมเอสซาระได้กล่าวว่า ฉันคิดว่าคนไทยมีความเคารพแบบเงียบที่หายากมากในโลกยุคนี้ คลิปนี้สั้นแต่มีความหมายลึกทุกประเทศ ควรมีมุมอบอุ่นแบบนี้ไว้เตือนใจบ้างนะคะ คุณไอแวนโวคอฟได้กล่าวว่า ผมชอบที่คนไทยไม่จำเป็นต้องทำให้เรื่องเล็กเป็นเรื่องใหญ่ ทุกอย่างมีวิธีแก้ด้วยความสงบและสายตา ผมว่ามันคือศิลปะแห่งการอยู่ร่วมกันโดยไม่ทำร้ายใครเลย คุณจิเซลฟอนเทนได้กล่าวว่า ฉันดูคลิปนี้ซ้ำหลายรอบ เพราะมันเรียบง่ายแต่สื่อได้มาก คนไทยเข้าใจความหมายของคำว่า ให้เกียรติอย่างแท้จริง ฉันอยากเห็นความอบอุ่นแบบนี้ในเมืองของฉันบ้าง คุณนามดุยหลิงได้กล่าวว่า นี่คือสิ่งที่ทำให้ผมรักประเทศไทยครับ ทุกอย่างเต็มไปด้วยความสุภาพ คนไทยอาจไม่พูดมาก แต่เต็มไปด้วยการกระทำที่งดงาม มันคือการสอนที่อ่อนโยนแต่ได้ผลที่สุด คุณซึงอายูนได้กล่าวว่า ฉันว่าคำว่าสายตาคนไทยในคลิปนี้ไม่ได้ดูดุเลยนะคะ มันเป็นสายตาแบบอบอุ่นที่พูดว่า ขอบคุณถ้าคุณเข้าใจ มากกว่าจะว่าใครซะอีก น่ารักมากเลยค่ะ คุณฟาริดอัลฮัมซะได้กล่าวว่าสำหรับผมคลิปนี้สอนใจมากเลยครับ คนไทยไม่ต้องใช้เสียงดังหรือคำพูดแรงๆ แต่ก็ทำให้ทุกคนเข้าใจถึงความเคารพซึ่งกันและกัน ผมว่ามันคือความมีอารยธรรมในรูปแบบที่สวยที่สุด
ประเทศไทยอาจจะไม่ได้สมบูรณ์แบบทุกด้าน แต่เรื่องมารยาทเราคือหนึ่งในประเทศที่มีเสน่ห์ที่สุดในโลกจริงๆ บางครั้งบทเรียนที่ลึกซึ้งที่สุดในชีวิตไม่ได้มาจากเสียงพูดหรือคำสอนใดๆเลยค่ะ แต่มาจากการกระทำเล็กๆ จากสายตาที่มีเจตนาดี และจากการให้เกียรติ คลิปสั้นๆของคุณสมายแลนด์หนึ่งสองอาจเป็นเพียงเหตุการณ์เล็กๆ บนรถไฟฟ้าในกรุงเทพ แต่กลับสะท้อนหัวใจของคนไทยได้ชัดเจนที่สุด หัวใจที่เชื่อในความเกรงใจ ความเมตตา และการให้เกียรติผู้อื่นโดยไม่ต้องพูดอะไรเลยค่ะ ในโลกที่เต็มไปด้วยเสียงดัง การโต้เถียง และคำพูดมากมาย ประเทศไทยกลับมีพลังจากความเงียบที่มีน้ำใจ มันคือการสื่อสารแบบไม่ต้องใช้คำพูด แต่ทุกคนเข้าใจตรงกัน เพราะใจเรายังอบอุ่นอยู่เสมอค่ะ อย่าลืมกดติดตามนะคะ เพราะเรื่องเล็กๆแบบนี้ คือสิ่งที่ทำให้เรารักเมืองไทยมากขึ้นทุกวัน แล้วพบกันใหม่ในเรื่องราวต่อไป เรื่องราวเล็กๆ ที่ทำให้เรารักเมืองไทยมากขึ้นทุกวัน